สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน สบายดียามเย็นๆ
สบายดีพี่น้อง
ของวันที่
เท่าไหร่
ห้าเดือนสิบเอ็ดสองพันยี่สิบห้าพี่น้อง
อืม
โดยห้ำเล่นดินบ่ เล่นโลด วันนี้ก็เก็บใบกะเพราจิไปผัด หมูพี่น้อง
ก็มีหมูค่ะ
ผัดกะเพราหมูเห็นอยู่ในตู้เย็นนะ ต้นกะเพราเขานี่ประมาณเศร้าต้น
หลายเด้มีคนเดียว
เออชุดโอ้
โอ้โห
มีหมดเลยโอ้เต็มเลย ห้ามลมมี คือบ่เด็ดเอาแต่ยอดมันโลด
ฮักเอาอย่างนี้
เอาแต่ยอดยอดมันบ่ต้องหัก อืมหอมดิ
เฮ็ดหลอดแนวนี้นะ
เออ
อันตรงไหมบ่
เออเด็ดนะโลด
คนละฮักเอาซึ่งอันนั้นไม่เห็นดิ
เอาแต่อ่อนๆโลดไปแบบว่าบ่ต้องอันไปเด็ดอีกนะนะ
โอ้ยมันใหญ่โพดแต่เห็นมันกัด เข้าปากมันกันนะ
เด็ด เด็ดเทื่อเดียวแล้วไปเลย
มันก็ต้องไปเด็ดเด้
หลายอะเลียหลอเนาะมัน มันเป็นในแล้วมันก็
นุ่นเนาะ
หล่นไปแล้วมันก็เกิดขึ้นมาเต็มเลย
มันก็หล่น ตัวแก่มันก็มี
อืมบัดแล้วมันก็อัน อ๋อโอ้ยบัดแล้วมันก็หล่นเองมันมันบ่ยากคืออัน
พระอีตู่บ่
ผักอีตู่ผักอีตู่เก็บแล้วมันอยากเสียโลด ขนาดตอนนั้นเต็มๆแล้วก็ยังดับเนาะ โดย โดยโดยโดย ได้หลายแล้วบ่
เขาบอก
พอแล้วบ่จัก
เอาลบยิน
หือ
กินปลาเอาลบยินหอย
ให้ย่างออกมาลูกเหยียบน้ำนะ นะ
ไม่เห็น กินหอย
ขุดลงไป
กินหอย
โดย
เย้ นับเอาได้ไปยัง
พอแล้วปะ
อันนี้ขึ้นใหม่ค่ะ
ผัดกะเพราอีหลีเด้อนี่เนาะ
ผัดกะเพราได้ยัง
บ่แม่นผัดหมูผัดกะเพรา
พักแล้ว
ต้นกะเพราหลายกะดอก
มีขาย
ต้นใดก็
ขายบ่
บ่ขายดอก
ขาย
พี่ขนาดอยู่พี่ยังมีสองต้นใหญ่ ผัดกะเพราคักๆพี่น้องเอ้ย
พอไปได้โฮสพันธพลตก
โอ้ต้นนี้งามขนาดใบใหญ่
ปลาก็เอาเอาเอาปลาเจ ปลาเจเอเอ เอาเอาเอา
อันพัดดอกซอยนี่แหละมันจะ
ยัง
ซอยนี่ซื่อๆ
นี่ไปเสียงเปิด
มันก็บ่คือแล้วเนาะ ผัดใส่ถั่วปี
เงินเดือนสี่
นะ กูเปิดนะกูเดียวเด้อ
เออ
นะเอ้ย
เห็นหาแล้วเล่นหาแล้วหามออกแล้วนะฮะ
นะเทนังเนาะ โอ้ยกินหัวไก่ปีกนะ
ขออนุญาตเล่นนะ ขออนุญาตเล่นนะเก็บข่าวเด้อเด้อ
ยัง
หนดมันไหมเอาใหญ่ให้หน่อยกว่า
ดู เอาดินมาทมใหม่เด้อย่านงัวมาเหยียบเด้อท่อนี่เด้อ
อืม ประมาณนั้นก่อนก็ได้
ท่อนี่นะ ท่อโถน ท่อ ท่อเด้อท่อแตก โดน ย่านงัว ย่านงัวเหยียบ
งัว งู งู
เนี่ย
ให้เอ้ย
มา
พอดุกมันหนึ่งขาวมันชอบไปเอานะ
มา
ใส่
ว่า
เย้เดี๋ยว ดึง เนี่ย
โอ้ เปิดผ้าซี่เลย เปิดให้ยังผ้าซี่เลย
เปิดมันทีเอ้ย
เปิดเอามาล่างอย่าเปิดเบิ่งอย่าเปิดยุบซื่อๆเอามาล่าง
มันเจอ มันจะมาลงมากินแล้วมันแบบว่า
ล่าสุดหมูตีลากา เอายังเอามันขบ
ไป โทษนะไม่ก่อน
โอ้บอก
อืม จีโน่ มาเห็ดกินเด้อนี่เด้อ
โอ้
อืมหมกปลาจูแซ่บ
ช่วยว่ามีปลาสุก
สบายดีปะลูก
อยู่ใส่
ปลาสุกหรือปลาเค็มวะเปิดมันดูลูก
เอามาปิ้งเอาสิ
มาปิ้งเลย
อยู่ห้อง
ปลาสุกหรือปลาเค็มเปิดแล้วในชั้นสองแล้ววะ
ร้อยร้อยไหมลูก
นี่ปลาเจ้าเปิดมันดูดิ
มันสุกเพราะแห้งเพราะเป็น
นี่บ่
เอออันนั้นแหละ
เออแม่น
ปลาปูกระทินก็มาหาปลา ปลาเค็มนะ
แก่พูดนะ
ว่าอันนี้ผสมตัวนี้อันนั้นปลาเค็มนะยังคือเก่า ล่างก่อนเลยหรือว่าเขาปิ้งหรอบ่
เอาแล้ว
เอามัน
ล่างก่อน
เอาสิปิ้งปลาคือเอาไฟใส่
เอา บ่ไข่กระชิปีบ่ใส่
บ่สุกบ่
โอ้ค่ะค่ะ
มันมีแต่ก้างปลาเนี่ยมันมีแต่ก้าง
บ่เอาแม่นออก
ขนออกหมดเลย
บ่ต้องล้างเอาบ่
บ่ล้างดอกมันบ่แม่นแนวล้าง
ไม่เห็น
อืม
นะ
มีแก้ว
มันเจ มันเหมาะกับการตำบ่
อืม บ่มันชัวครับ
โอ้ ปลาตัว
จะไปเบิ่งหมูจอนก่อน
แล้วผมเปิดเอา
เน้นผักบ่
ถ้าบ่เปิดอ้อนก็มาล้างถ้วย
อืม
ล้างหม้อล้างกระโตกกระต้า
อืม
ไป
สวยก็หมอเนี่ยเปิดค่ะ
อืม
เปิดตลอด บ่มีปิด
เอาสิ ไปเปิดล้างแล้ว
เออลูกหลาเออล้างถ้วยล้างจานเดี๋ยวพอสิพาไปเที่ยวลูก
ไปแน่หนูไปเป็นหมูตี
ขอบคุณคุณย่านะแม่ลูก
ไปไปไป
ไปเป็นหมูตี
ล่างมา
คุณยายฝากเงินมาให้ไปเที่ยว
ขอบคุณยายด้วยครับคุณยาย แบบเลย
คนไรเดอร์ค่ะคุณยาย
เที่ยวให้สนุกสนา
โอ้ยหนูเอ้ยหนูนี่เก่าหนู
น
จีโน่
เอา
จีโน่
ยายก่อนเนาะ
มึงดูดมามาราธอนบ่
บ่บ่ได้ดู
เซฟ
บ่ บ่เคย
นะหนู ตะเวนไอ้ตะเวนใหญ่หนู
มีแต่หลอด เออ
หนูนะมีแต่หลอดนะ
ล่างเด้อจะเอาเขามานะ
มีแต่หลอดนะหนู
ที่หลอด
แล้วก็เล็กเลยสบาย
เออรู้เท่านั้นแล้ว
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
นี่เอาหลัง
เอาอะไรทำได้จริง
แล้วก็เล็กบุมี่นี่ ปัดหมดเลย บ่เบื่อหนูเอ้ย
อะไร
มันหมดสำไรติดมือกูจะปีเลยกูยังเบื่อ
ใส่เกิบมาใส่เกิบอย่ามานี่รอหน่อย
เออ
ใส่เกิบ
โอ้ยหนูกันเบื่อตายกูก็ตายจะเฮง
พระจันทร์เต็มดวงพี่น้อง ปาดมานี่ สิบ
ตอนตอนของเว้นมันใหญ่
เดินเพน
นี้เปล่าเลย
ตอนเว้นนะเนาะ มากำลังขึ้นมากำลังขึ้นนะไง
ครับตอนเวลาหกโมงเช้า กับตอนเวลามันสิลงนะ
มันใหญ่บ่
มันบ่ใหญ่เลย ทำนี่แหละ เฮ็ดใจ
เสียงเพลงมาตึมๆพี่น้อง
เวลามัน
มีงาน ลอยมานั่นแหละงานก็อยู่ทั้ง ซึ่งกับ พระจันทร์นั่นแหละเนาะ เสียงเพลงตึมๆเลย
นี่แหละไม่เขาแล้วนะตำเขาเหมา มันก็พุ่ง ปุ้งในใหม่ๆ
เจ้าคือฮู้เจ้าเคยขึ้นไปบ่
นี่นั่นน่ะ เห็นบอก
บ่ย
เออเจ้าบ่เห็นบอกเขาแสดงหนังเลย
บ่ ทางหน้ากับห้อยทางหน้าโซลาร์เซลล์เนาะ
อ๋อบ่เห็นติดิว
มื้อนี้เป็นงานลอยกระทง
เขาแสดงนี่
เย็นๆม่วนๆพี่น้องเอ้ย
ใหญ่นะเราขึ้นไปอยู่แน่
อากาศเย็นๆสบาย ไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้ อ๋อ ตอนนี้ยังบ่ทันมีรถปานใดจักหน่อยก็สิมีรถแล้วเขาเริ่มไป เทศกาลเนาะ เป็นวันเป็นวันเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับเขยหล่าสบายดี